งานศพคืนที่สาม อ๋อม อรรคพันธ์ อั้มพัชราภามาร่วมไว้อาลัย อั้มพัชราภามาร่วมไว้อาลัย และบรรยากาศภายในงานสวดอภิธรรมในคืนที่สามของพระเอกผู้จากไปอย่างอ๋อม อรรคพันธ์ยังไปเติมไปที่ไปด้วยความโศกเศร้า เมื่อวันที่เพื่อนๆและพี่น้องมาร่วมในวงการบันเทิงไว้อาลัยอย่างอ๋อมแน่นวัดทีเดียวอย่างอั้มพัชราภาอย่างเอสุรชัย มดดำรัชกา เอส กันกพงศ์ บำรุงราษฎร์ วิศิลการ เปรี้ยว ทัตติยา นาตาลี เจียรวนนท์ อย่างเข้ม เข้มสวี กับโบเมลดา มุกดา รรินรักษ์ กะกีตาร์ ศิริพล แซมมี่ คาเวล และนุสบา ปุยพันธ์ กัน ลินดี้ ณวัฒน์ และตุ๊กตา จินดา ศรีตรัง และเวลาเดียวกันเป็นต้น สำหรับสวดอภิธรรมบำเพ็ญให้อ๋อม อรรคพันธ์ ที่จัดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่พฤหัสบดีวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สวดอภิธรรมและก็จะมีพิธีและภารกิจในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกา